สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วจานร้อยมาแล้วมาหาพ่อใหญ่แหลมซิตี้รีสอร์ทพระประแดง <laughs> สบายดีพ่อ
อ้าวสำดีได้สำดีได้
สิเมื่ออุบลแล้วเนี่ย
มาแต่ไสล่ะจังว่า
เอาแล้วภารกิจเสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็สิเดินทางกลับอุบลกลับพระนครคิดฮอดหนองป่าแล้ว
เออ
<laughs> ออกมาแต่บ้านต้นออกมาแต่เต้นรถพุ่นละ ออกมาแต่เฮือนหมู่ก็เลยได้ อันยังก่อโคตรพ่อโคตรแม่ปลาทูมาฝาก <laughs> แม่ยายน้อยสวัสดีครับแม่พ่อสวัสดีครับพ่อ
โอ้ยปาด ดีครับ
สวัสดีครับ เนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่ปลาทู <laughs> เอาไม้ปน
ปาด
<laughs> สั่งเขามา6 ตัวเมื่อฝากผู้เฒ่าทั้งอุบลน้ำ นี่แหละก็เลยเอามาตอนตัวหนึ่งให้แม่ยายน้อยปนเนาะ
ปาดโตปาดโต
ปน
เป็นตาแซ่บจัง
<laughs>
เดี๋ยวบ่ายสาม
แขนโจโก้
ผมไปธุระ
แขนโจโก้ แขนโจโก้
ไป
ครับแม่
กลับจะคน
กลับผู้เดียวแม่เอ๋ยมาผู้เดียวกลับผู้เดียว
แม่นบ่
เดินทางกลับสุพรรณคร เมื่อนี้สิไปทำการแสดงที่ไหนที่บังไฟนี่
โอ้ยไปนะพ่อใหญ่เวอ
โอ้อันผู้ใหญ่บ้านวือนี่บ่
ล่องมือล่องมือมือล่องมือเสื้อ
โอ้เพิ่นสิพากันไปจูดบั้งไฟตัวนี่โอ้เสียดายจะสิอยู่เบิ่งนำได้พอเอ้ย
ลองเบิ่ง
แต่
เออ
ก็คิดฮอดบ้านแฮงแท้ก็เลยสิเมื่อเดินทางเมื่อกลับสุพรรณคร
ไปหาหมาน้อยมาแล้วบ่
ไปหาหมาน้อยมาละแม่ หมาน้อยอยู่กาฬสินธุ์
บ่เอาไปนำบ่
โอ้ยเพิ่นบ่ติดผมเลย
บ่ติดเลยบ่
ขนาดว่าพ่อเมื่อก็เด้อยังเรียนหนีจากเนาะ
ไปพระอายมันก็ส่วนบัวไปพระอาย
ครับ พอเมื่อก็ได้ลูกว่าซั่นฮอดบ่บายบายเนาะแล่นกอดอันป้าเพิ่นเสยพุ่นเนาะโอ้ย โอ้ ทีมงานบั้งไฟแน่นอนอีหลี ว่าสิเข้าไปหาบอสโจย่านเพิ่นบ่ทันอันนี้เว้ยมันแต่เว้นโพด
เออ
แต่เช้าโพดเนาะ ย่านไปมาโค้งมาเคียง
โอ้ยบ้านไก่ว่าสิตื่น
นั่นล่ะครับ ผมเลยว่าคันแม่นไปก็สิมาโค้งมาเคียงน่ะนะก็เลยย่างมาหาเล่นนำพ่อนี่
มาโค้งมาแข้งแล้วนอนดึกคนนอนดึก
โอ้ยเบิ่งพี่น้องครับพ่อใหญ่แหลมเรามักบั้งไฟแฮงนะครับพี่น้อง
มากคักมาก
ขนาดเป็นยัง <laughs> มักคักมักคักขนาดเป็นยังหน่อยยังนอนเฝ้านะครับผม <laughs> ว่าสิมาเบิ่งอันถังแก๊ส ถังแก๊สผมเห็นบ่เนาะถังแก๊สน้อยครับอยู่ในรถพ่อใหญ่ม่วน
สังเกตอะไร
แต่พ่อหาพ่อใหญ่ม่วนแล้วเราว่าเอาลงนี่เบิดแล้ว บัด
เว้ยตั้งแต่เหิง
ตั้งแต่พูดแล้วครับตั้งแต่โควิดเข้าหมดแล้ว
เว้ย
บัดนี้ โทรหาพ่อใหญ่บูดก็บ่ติดบัดเนี่ยอาจารย์บูดอ่ะ พ่อใหญ่ม่วนเราเลยว่าเอาขนลงไว้นี่เบิดนั่นละโทรหาอาจารย์ทินอาจารย์ทินว่าเขาไปเบิ่งหน้าหันไปเถื่อมันยั่งว่าซั่น <laughs> เถื่อมันยั่งได้ไหมอะ
จานบูดได้แล้วว่ามาค้นเอาของ
อาจารย์บูดนั่นล่ะเป็นคนดูแลรักษาให้นั่นเพิ่นยืมผม
รักษาให้แล้วว่าเราบ่เรามาค้นของเมียบ้านเราว่ามาค้นเอาของ
เต้โอ้ครับเดี๋ยวผมโทรหาเพิ่นอีกเทื่อนึงก็ได้ซั่นน่ะคันบ่มีอยู่นี่นะครับ
เออ เพิ่นเอารถมาค้นเอาเพิ่นเอามาค้นของ
แสดงว่าเราสิเอาไปนำเพราะว่าผมให้เราดูแลนะครับ
เอาไปเบิ่งดิมันมีหยังอยู่
ครับแม่ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเตาแก๊สเมื่อเสียไว้เถียงนาครับพี่น้องครับ
ไปไปไปเดินทางปลอดภัย
เมื่อใดว่างๆไปเล่นน้ำเด้อ
โอ้ยไก่นี่กัน
เออเออ
ปลากำลังใหญ่เนี่ย เอาเถื่อไป แถวนั้นเลยแล้วโอ้มาเล่นบั้งไฟแถวนั้นจวดเข้าไปหาผม
โอ้
ปลากำลังใหญ่
ปลายังปลานิ่นบ่
ปลานิ่นครับปลานิ่นซีพีปลานิ่นหมัน เอาลงไว้1,300ตัว
โอ
ครับ
้
แต่ว่าคิดฮอดเพิ่นแน่งคือสิฟ้าวเมื่อเบิ่งเพิ่นสนอกบุบบับบุบบับอยู่
มันเป็นบ้าวแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เป็นบ้าวแล้วเด้ซ้ำพี่เหรอ
โอ้
ซ้ำ3 นิ้วแล้วแต่ว่าก็น้องปลาทูตัวกันอยู่ดอก
ปล่อยในสาหรือปล่อยกระซัง
ปล่อยในสาเลยแม่ สาที่ผมขุดใหม่นะครับ
สากว้างมาเลย
ไร่หนึ่งแล้ว
โอ้
ครับรวมพื้นที่ทั้งขึ้นคู่หนองทั้งหยังในรวมแล้วไร่หนึ่งนะครับ
ตาย
แต่หนองนี่ก็สิประมาณเท่าใดน่าสิประมาณ2 งาน
เครื่องอะไรเองบ่
ครับ แต่ว่ารวมขึ้นคู่รวมหยังแล้วก็สิประมาณไร่หนึ่งเพราะว่าหน้าผมหาไร่หายไปไร่หนึ่งเหลือ4เลย
ไม่เติบอยู่
ครับ พวกเราย่ำ จะกินปลาพวกเราจังแวบไป
เออเออ
เฮ็ดปลาแห้งมานำตัว
พยายามเนี่ย
ครับครับเดี๋ยวพยายามกัน ว่าอัน สิขามเมื่อลาวแน่จะได้เบิดโควิดนี่ สิไปเบิ่งวงทั้งพุ่นมันเป็นจังได๋จะได้
มีงานมีการเอิ้นได้เด้อ
สิคือว่าสิมาบอกว่าไม่ปีนี้สิมาหา
อันนี้ก็ท่านได้เว้ากับบอสอยู่ ครับตัวนี้ท่านได้เว้ากับบอสอยู่เดี๋ยวจังสิเว้ากับเพิ่นดอกส่วนโตอีกเทื่อนึงนะครับ คันพ่อลุงแม่ป้านะบ่าวอาวอาทางลาวเพิ่นให้ไปดูแลทางพุ่นก็สิได้ไป
เออ
พอคุยกับเพิ่นเป็นคร่าวๆแล้วล่ะ
ถ้ามีงานฟังฝุ่นก็เอิ้นได้เด้อ
ครับแม่ครับเดี๋ยวผมสิเอิ้นดอก
เออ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 
เนาะ
เออ
ขอบอสขอหยังเนาะเทื่อมีรับเชิญเนาะส่วนบอสส่วนหยังไปเนาะ
เออ เออ
ตุ้มไปร่วมกันเนาะ
พอได้ไป
พอได้ไปจวดไปจาดเนาะ
จวดไปจัด
พยายามถามข่าวกันตัว
ครับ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 
เออ
เขาทาได้ล่ะเนาะ ตุ้มร่วมกัน
ห่วย มันก็สิม่วนตัว โอ้ยายแหลมมา
ยามนี้เฮาก็บ่มีเวียกมีงานหาฟังฝุ่นเพิ่นมีการมีงาน
ครับครับเพราะว่าช่วงนี้ผู้ใดก็ค่าโควิดเบิด เพิ่นบ่ทันได้เปิดพรมแดนนี่ผมก็เลยไปบ่ทันได้เดี๋ยวนี้ผมก็สิไปอันนี้เบิ่ง เอาเสื้อผ้ามือสองไปหาขายนำเลยผมก็ได้เสื้อผ้า
ที่
เสื้อ <laughs> เสื้อลายพรางเสื้อทหาร เสื้อ US เนี่ยผมเอามานำอยู่นี่ ขายได้จักตัวแล้วบ่แม่นสิ20ตัวแล้วติ คันมันเบิดจังสิสั่งใหม่ พอขายอยู่เด้พอ
เอาพายินไปขายนั่นเอง
ส่งยีนพ่อน่ะบ่ <laughs> ใส่ส่งยีนมาเบิ่งดู เอาเบิ่งดูเถอะผมเหมา
ประมาณกันน่ะตัว
ผมสิเหมาไปขายอยู่บ้านผม
เออเออแม่นดีเด้ไปไปไป
เออไปขายคู่กันกับอัน
เอาไปได้กำไรแน่นิดหน่อยเขาก็เอา
ครับครับขายคู่กันกับอัน อิหยังก็
เออ
กับเสื้อผมเนี่ย มาเบิ่งดูล่ะแม่มันใส่จังไดมาจังได
โอ้ยขายให้เราจักบาทไปขายไปโหลดพ่อมันเบิดเสียมาไว้เฮ็ดหยัง
นั่นเอาละมาเลยครับพี่น้องครับบัดนี้เอาเสื้อส่งยีนพ่อใหญ่แหลมเอาส่งยีนพ่อใหญ่แหลมมาใหญ่หน่วยว่าเอาไปเลยว่าซั่นโอ้สมแวะเขามาหาสมเอาประตูมาฝากกันด้วย <laughs> โทรหาบักใหญ่เป็นตาย้านว่างั้นพูนอยู่กรุงเทพพู้น
เอาไปอ่ะ
จักไปเฮ็ดหยัง ผมอยู่กรุงเทพครับอ้ายผมมาหาอ้ายหาน้าหยังมันว่า ผมว่าใหญ่อั่นอ้ายว่าสิถามเตาแก๊สอยู่ไสน้อใหญ่ซั่นดอก ผมบ่ฮู้เด้อครับเดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรบ่ม่วนให้มันนะ <laughs> ไปกรุงเทพแล้วโอ้มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
โอ้
ส่งยีนอีพ่อแหลม แม่ยายหนุ่ยเราสิเอามาโชว์แล้วบัดนี้ ใส่ละแม่เอาใส่ทั้งแขบ่เฮา
แขกจ้ามีแต่อีหยัง
ครับเดี๋ยวยางอ้อมหางบั้งไฟเพิ่นก่อนนะครับยางขวมบ่ได้เด้อ
ไปให้ เอาตัวละ50 บาทซะ
ส่งบ่
เดี๋ยวนั้นไปเอากำไร
โอ้เรื่องนั้นไปขายตัวเนาะผมไปขายตัวตัวละ100เนาะ
โตหน่อย
เออ
มันน้อยเด้ลอยมันโตน้อยเรียน
อันนี้กำไรตัวนั้นเอากำไร 25 บาท
บ้านเจ้ามีคนจอยบ่
ผู้หญิงซะแล้ว ส่งผู้หญิงหรือส่งผู้ชายแม่
ทำมาปี
เอ้า สำหรับปีพ่อใหญ่เราก็นุ่งอยู่เด้นั่น
เอาติใส่ผมดูแม่อ๋อนี่ครับ
เออ
เอองามงามงามตัวละ
มางามจังไหน
เอาเหมาเบิดเลยสั่น เหมาเบิดเลยจักตัวนับมา
เอานะ เอาพื้นละ50 บาทพอเด้อเลย
เออ เนี่ยคือบอก
อย่าไปบวกละ
ใส่คลิปแล้ว <laughs> เพิ่นสิซื้อเอาเพิ่นก็ฮู้ตัว
อ๋
<laughs> บ่เป็นหยังเนาะใส่ซื่อเนาะ
อ
เออถือสัตว์ใส่ซื่อไปเลยพ่อใหญ่แหลมเนาะ
ขายของบ่มีกำไรสิขายเฮ็ดหยัง
เออ ตัวละ50 บาทพ่อใหญ่แหลมขายให้ผมสิไปขายตัวละ100พี่น้องครับ
เออไปขายตัวละ100ตัว
ชัดเจนเนาะเออบ่มีงุบงิบ <laughs>
เออ จะปิดจะบังแม่มันสองความลับมันไม่ในโลก
เออ บ่มีงุบงิบ
เดี๋ยวอีน้อง
นุ่มโจรว่าคักตัวนี้โอ้ย ไปเอาไปขายไปขายปืนละ100ได้ก็หลายๆยี่ดอก
เพิ่นว่า
ซื้อปืนละ25 บาทเพิ่นนะ
เอออีโจว่า
เออหมดเลย
<laughs> เบิดเลย
โอ้กูอยากสีกปากกูเด้
<laughs>
ปามันได้ยี่ดอกได้ยี่ดอก
ครับครับเดี๋ยวผมไปขายผืนละ100นั่นล่ะ
ผู้อัน ผู้จอดไปจอดมา
<coughs> ครับถือว่าอุดหนุนพอนะครับพี่น้องจักสิขายได้บ่ได้ผมเอาไปก่อนนะครับ
เออ
เห็นพ่อเพิ่นว่าจากกันนี้ก็เลยเอาออกให้เพิ่นซะ มันจะหน่วยนับมามีจักตัว เอาบาดนี้ผู้ใดจะได้ส่งยีนมาน้ำจานร้อยครับพ่อใหญ่แหลมเบิดแล้ว แม่นบ่บ่เบิดแล้วได้บัดนี้เจ้าบ่ได้ขายได้บัดนี้
หมดตัวก็มาไปเอาไม้
บ่
เบิดไม่พ่อใหญ่หนุ่ย
แต่ว่าจะไปเอาไม้อยู่นี่
แม่ใหญ่หนุ่ยขี้คร้านแล้วเบิดแล้วเบิดย้อนจันร้อยนี่ละ
เอามากางเกงยังเอากางเกงมาบ่มีใส่
แม่ใหญ่หนุ่ยใส่บ่ได้แล้วเลยเครียดขายเบิดเลยแล้ววะ
บ่แม่นมันมีแต่คนจอยมันมีกางเกงใส่เดียว
ใหญ่บ่แม่ส่งใหญ่ติ
มันบ่ใหญ่นี่แหล้วถ้ามันใหญ่มันบ่ยาก
ครับครับครับ เอาเบิดแล้วก็เบิดเดี๋ยวผมอุดหนุน ฟาดเบิดเลยมีจักโตนะมาแม่เฮา
โอ้10 กว่าตัวนี่
เตาแก๊สผมยังบ่เนาะยังเป็นห่วงเตาแก๊ส <laughs>
บ่ยังดอกบ่มีหยังดอก
แต่ต้องโทรหาอาจารย์บูดนะครับเพราะว่าอาจารย์ทินก็ว่าโทรหาอาจารย์บูดบัดนี้เบอร์โทรบัดบ่มีมีแต่เฟซบัดนี้โทรเฟซก็บ่เปิดเฟซบัดนี้โอ้ยบูดนี่ก็ดี อันนี้ยังมันพอนี่ มันคือมันน่วมนักมวยตัวนี้
โอ้ย
โอ้อันมองเอาขาเสียบติพอหรือเอาหัวลง
แนวอัน แนวขวดบ้างมัน
โอ้เอาหัวมันลงติ
เออเอาขวดมันลง เอาขวดหัน
เอาหัวลงหรือเอาหางลงเอาหัวเนาะ หัวซุบเกือบแล้วเนาะ โอ้ยก็สิมักคักเนาะ กินกับข้าวแซ่บปะโทพระเจ้าเนาะมัก
โอ้มา
โอ้ 16 โตจัดเลย
16 ตัวป่ะแม่ ครับครับ เดี๋ยวผมจัดการ 16 ตัวจะเอาไปขายต่อ ไปขายกับเสื้อ เสื้อก็ยังประมาณ 10 กว่าตัวนี่ล่ะ พอดีสูสีกัน
เอาไว้อีน้องไผ น้องไผมันซื้อเอาไปแล้วนุ่งบ่ได้ว่ามันตัวน้อยเลย
ส่งเด็กน้อยตัวนั้นน่ะ
ไปหลุดเลย
พอดี พอดี พับใส่ถุงเลยแม่ เดี๋ยวผมจัดการเอง
นั่นล่ะ 16 ตัว
เอาละครับพี่น้องครับ มื้อนี้จารย์ลอยสิเมืออุบลนะครับ หลังจากที่มาขอนแก่นประมาณเดือนกว่าๆ เดือนกว่าพุ้นล่ะเนาะแม่เนาะ ตั้งแต่ผมเอาเห็ดเผาะมาพุ้นเนาะ ประมาณเดือนกว่านะครับ มื้อนี้ก็เลยมานะครับ เอาปลาทูมาต้อนพ่อใหญ่แหลม แล้วก็มาบอกมากล่าวสิเมือเดินทางกลับอุบลนะครับ
มันซื้อปลาทูให้ไป
ครับ ก็เลยได้ เพิ่นก็เลยเอากางเกงยีนให้พร้อมนะครับ จารย์ลอยก็เลยสิเอากางเกงยีนไปขายต่อนะครับ รับจากอีพ่อแหลม
นึ่งใส่ผักแซ่บๆ เลย
เบิดภาระแล้ว <laughs> เบิดภาระส่งยีนแล้วแม่นบ่
คนส่ำนี้มีบ่
มีเด็กน้อยล่ะครับ หลายโพดล่ะครับ
แต่มีตัวนี้สิแถมไป
ลูกหลานบ้านผมหลายอยู่
อันนี้แลกปลาทู
โอ้ แม่ยายน้อยใจดีขนาดแลกปลาทูมาได้ปะ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
อันนี้แลกปลาทู
เอาบาดนี้เดี๋ยวสิจ่ายเงินแล้วเด้อ ลูกสิเดินทางแล้วเด้อพ่อเด้อ
เอา
โอเคครับ ขอบพระคุณหลายๆ มื้อนี้ให้โชคๆ หมานๆ เด้อ บั้งไฟนี่เด้อ ให้จวดๆ จัดๆ 300 400 ไปโลด <laughs> เอา ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ มื้อนี้แวะมาหาอีพ่อแหลมนะครับ จารย์ลอยก็สิได้เมือแล้วก็เดี๋ยวจ่ายเงินคุณแม่ก่อนนะครับ แล้วก็สิออกเดินทาง มันสวยแล้ว สวยมาแดดจะร้อน ขออนุญาตเดินทางแล้ว สบายดีพี่น้องครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายพ่อ บ๊ายบาย
ครับ ครับ
ไปแล้วเด้อ อีแม่
โชคดี โชคดี
ครับ